สวัสดีครับคุณผู้ชมเศรษฐีนะฮะวันนี้อยู่กับเศรษฐีเราก็จะมา Q&A กันกับเศรษฐีอีกเช่นเคยนะครับ Q&A กับ Next Gen Ford Everest นะฮะ My View คืออะไรตั้งค่าอย่างไรนะครับ My View คือข้อมูลที่เจ้าของรถ ไว้ดูแบบเป็นทางลัดนะครับ เราหยิบออกมาได้เราไม่จำเป็นต้องไปเข้าเมนู หาเมนูนั้นอยู่ ไม่ต้องควานหาอยู่นะฮะเราก็จับใส่ My View เลย วิธีการง่ายๆครับ กดเข้าไปที่เมนู My View อ๋อผมลืมบอกกดอันนี้ก่อนนะครับ กดเรียกเมนู แล้วเราก็กดเข้าไปที่ My View นะครับ เราก็เลื่อนมาจนเจอคำว่า กดโอเคเพื่อเพิ่มหรือลบ My View นั่นเองนะครับ เราก็กดโอเคแช่นะครับ เห็นไหมฮะ เมนูทั้งหมดที่อยู่ในรถคันนี้ที่จะดูได้ในจอดิจิตอลก็จะโผล่มา My View มันเพิ่มได้แค่ 7 หน้านะครับ เราอยากดูอะไรบ้างที่เป็นทางลัดให้กับหน้าจอของเรา เราก็กดไปเลย ติ๊กไปเลย อันไหนจะเอาออกเราก็กดแช่นะครับปุ๊บก็หายไปแค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรมาก เราเพิ่มอะไรเข้าไปเราก็จะได้ดูอันนั้น โอเค ผมเพิ่มเสร็จละง่ายมากแค่นี้เอง